Toyjoy USA สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลินะคะ Spring Times แล้วเนี่ย ที่ Portland Oregon แล้วก็แทบจะทุกที่ในรัฐ Oregon นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตั้งแต่เดือน March ไปเลยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ มี Cherry Blossom มี Daffodil มีทุกๆอย่างเลย ดูสิคะ นี่ใน Downtown Portland นะคะ คือตอนนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยใครๆก็จะออกไปถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าดอกไม้สวยมาก ดูเมฆหมอกสวย สวยจริงๆนะคะ อันนี้แถวบ้านที่พี่อู๊ดอยู่นะคะ ก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเนอร์เซอรี่
เดี๋ยวนี้ก่อน
นะคะแล้วก็มีต้นไม้ออกดอก
วันนี้ฟ้าสวยมากเลย
สวยงามจริงๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้มาค้างบ้านพี่อู๊ด1 คืน
เดี๋ยวให้ติดคุณหญิงหน่อย
ก็เลยขอถ่ายรูปหน้าบ้านซะเลย
อ่ะคุณหญิงติด เร็ว
นะคะ นี่ก็บ้านพี่อู๊ด
เป็นนางแบบหน่อย
นี่ก็คุณนีนะคะคือ
อ่ะเดินถอยไปตรงต้นเมเปิลหน่อยต้นเมเปิลสวย
เรามาค้างวันนี้เราจะมี กินอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะคะ
เออ
ก็เลยจะต้องอยู่ค้างเพราะว่าเราอยู่เราก็จะคุยกันถึงตีสองตีสามนะคะ
ไม่ใช่ถ่ายนะนี่เป็นวิดีโอจะทำอะไรก็ได้
เมาท์มอย
ฮะ
สารพัดนะคะ อันนี้ก็ก่อนเข้าบ้านก็มาถ่ายรูปกัน
ได้
วันนี้อากาศดีจริงๆเลย ดูสิคะ ดอกไม้สวยมากเลย
สวยมาก เดี๋ยวเขาบอกใครไว้สองคนนี่ มาทำอะไรวะ ดูดิ ไม่ดูให้ดูเนี่ยว่าเป้าตามพื้นเนี่ยสวยไหมเนี่ย ดูดิ ที่พื้นน่ะสวยมาก เดินไปก่อน เดินไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายตรงที่แดดอ่ะนี่ตรงที่มีแดด
อันนี้เราขับออกมานะคะ ไม่ไกลจากบ้านเลยนะคะ ตรงเป็น high school นะคะ ดอกไม้เยอะ แต่นี้ร่วงไปเยอะมากเลยนะคะเนี่ย แต่ก็ยังพอมีอยู่บนต้นไม้ เราก็เลยพานางแบบมา2คนนะคะ มีพี่อู๊ดนะคะ นางแบบอาวุโส แล้วก็มีคุณนี นางแบบเกือบจะอาวุโสนะคะ ก็สนุกสนานนะคะ มาโยนใบไม้เล่น สนุกมากเลยค่ะนะคะ
ฮะ ไม่ใช่เด็กแล้วนะเนี่ย
ช่วงสปริงเนี่ยนะคะ มันจะสวยมากเลย แล้วก็ มีความสุขมากเลย คือจะขับรถจะเดินไปไหนเนี่ย ก็จะเจอดอกไม้บานนะคะ แล้วก็จะมีที่ถ่ายรูป มีที่ให้เดินเล่นนะคะ ชมดอกไม้ ชมวิว แล้วก็ ดูสภาพนี้นะคะ ถนนเนี่ย มันจะเป็นทั้งถนนเลยนะคะ ที่เขาจะปลูกต้นไม้ แล้วช่วงสปริงเนี่ยมันก็จะบานยาว อันนี้ก็คือ dogwood นะคะ เป็นดอกไม้ประจำรัฐ Oregon นะคะ มีสีชมพูแล้วก็สีขาว อันนี้จะเป็นดอกเป็นต้นทิวลิปนะคะ ดอกมันจะคล้ายกับดอกบัวนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งสีชมพูอ่อน ชมพูแก่แล้วก็ขาว อันนี้ก็จะเป็น cherry blossom นะคะ ซึ่งเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็สีขาว อันนี้ก็เป็นดอก daffodil นะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนใหญ่จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองขาวเหลืองส้มๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น wild flowers นะคะ คือดอกไม้นี่จะมีเยอะมากเลยนะคะ ที่ Portland Oregon แล้วก็ รอบๆเมืองนะคะ แล้วก็เดือนเมษายนนะคะ ก็จะมี Tulip Farm นะคะ อยู่ไม่ไกลจาก Portland นะคะ ขับไปประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็จะเปิดช่วงนี้ให้คนเข้าไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ซื้อดอกทิวลิปมาปลูกด้วย อันนี้Mount Hood อยู่ข้างหลังนะคะ background ดูสิคะ สวยไหมคะ มันสวยจริงๆเลยนะคะ ก็คือจะต้องเป็นที่ที่จะต้องไป แล้วก็มีฟาร์มดอกไม้เยอะแยะเลยที่เปิดช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ดอกดาเลียนะคะ แล้วก็จะมีฟาร์มดอก ไฮเดรนเจีย แต่เราไม่ได้ไปนะคะ เราไปหยุดที่ Lavender Farm นะคะ อันนี้ก็น่าไปนะคะ สวยมากหอมด้วยนะคะ มันจะมีฟาร์มเยอะแยะเลยค่ะ ช่วงสปริง มีที่เที่ยวเยอะแยะนะคะ ก็ถ้ายังไงผ่านมาแถว Oregon มาแวะเที่ยวรัฐ Oregon นะคะ โดยเฉพาะที่พอร์ตแลนด์นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ